ออกไปเจอฟ้าไปเจอทะเลเจอภูเขา ไม่ต้องวันเสาร์ไม่ต้องรอวันเศร้าใจ
สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับ <coughs> หลังจากมื้อนั้นครับ ที่เฮามาครับ ผู้ไทย adventure แล้ว แดดได้ขึ้นครับ เมฆบังนะครับ วันนี้มาใหม่ครับ มากับพี่แต่ครับวันนี้ครับ พี่แต่ขึ้นมาครับวันนี้ กลับมาจากเฮ็ดงานนะครับ มาฤดูเก็บเกี่ยวครับ มาช่วยทางบ้านเก็บเกี่ยวนะครับ เขานะครับ เป็นไฮ่นา วันนี้พี่แต่มาแล้วครับ พี่แต่มาแล้ว ครับผม นี่พี่แต่มาแล้ว ทางนั้นครับ ทางนั้นครับ ครับผม ไปครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงแลงครับ มีฮอดครับ ตอนนี้มีฮอด คนนี้ นี่ผูกเปลวงนี้แล้วครับ อ๋อ คักแท้ เอาเมย ไปครับ ป่ายังกินนะ ป่าทางเทิงมาสิครับ ฮอดไก่ป่านะครับ ฮอดไก่ป่าทั้งหมดแหละครับ สระนี่ครับ แถวๆนี้ครับ ไก่ป่าเยอะแถวนี้ครับ โอ้ โอ้
อีกแล้วนะครับ แหลมผู้ไทย
ไปแล้วครับ บุป่าไปแล้วครับผม ไปครับ บุเฮากันดีครับ ตรงนี้เธอก่อนนะครับ เฮามากับผู้ไทย adventure แล้วครับ สามขาเฮากันยังครับ เฮาก็มีต้องตัดไม้เพิ่มนะครับ ลมแห้งกว่านี้ต่อคืนครับ แต่ก่อนนั้นเงียบนะครับไม่ค่อยมีลมเลย อันนี้คือเบิ่งเอาครับ หนาวแล้วครับตอนนี้
รถเป็นปูน ทางโดน ภูเราสูงสัก พันขึ้นอยู่เนาะตรงนี้ มาก่อน
กับข้าวไม่ต้องเอ็ดแล้วมั้งครับเอามา ข้าวเหนียวก็เอามาครับ ผูกเป้ครับ นี่เอากระเป๋าเจบอนมานะครับ เป้สำหรับฤดูหนาวครับ สายเป้ครับ จะมีทุกฤดูได้ครับ
ยับตรงไฟ เลย
ฝั่งทางทิศตะวันตกครับ แม่แสงทอง
ช่วงบ่ายมันยังเป็นช่วงบ่ายเลยนะ
โอเคแค่นี้
มันเป็นแผ่น
ลมมาผมดี เบื้องลมส่วนครับเบื้องลมครับตอนแรงเบื้องเอา รับ <laughs> ก็มาเกาะมัน มาเกาะได้นี่เนาะ บนร้อนเลย แม่ เทื่อนี้ก็มีเมฆมาบดบังอีกแล้วครับ ตอนเช้าเนี่ยถ้ามีเมฆมาบดบังอีกแล้ว <coughs> ตอนเลยเราได้เห็นตะเวนขึ้นเนาะครับ รอบที่สองนะครับ ปีนี้ วันนี้มากับพี่เตนะครับ วันนี้มากับพี่เตครับ แหม่สองคนครับ แต่ก่อนนั้นก็มากับผู้ไทย adventure ครับ สองคนคือกัน แหม่ลมสนาวครับวันนี้หนาวหนาวกว่าเมื่อนั้นหลายครับ
หวานมันคักแต่ มี
มี
โอ้หวานโอ้โห
มึง
มีโห
อันนี้ต้มมาม่าครับต้มมาม่า สดร้อนๆครับ อากาศหนาวๆลมพัดแห้งๆแน่ส่งห่อเศษเบิ่งเอา ชาโม เม็ด มาเด้อเด้อข้าวเด้อ เอามาครับอากาศหนาว สดมาม่าร้อน เตะอิ่มแล้ว ผมเนี่ยยิ้มง่ายนะ
ไฟออกแล้วเนาะ
ไปของแปลวพร้อม โอเค เอาได้
เมิดปะนะมหนึ่งอะ
ตรงมาเนี่ย
ถ้ากินไว้นี่มีเจ็บหัวมือเดี๋ยว
มีมืดแล้ว มันก็ค้างไว้
กินเหล้าแล้วกินข้าวได้ปุ๊บ
ลงรู้สึก
มีเจ็บหัวเลยดู
เปนอนแล้วครับ เปมุ้งครับไม่ได้กลางครับ ผม ถุงนอนนะครับเรามีถุงนอนนะครับ นอนกันเลยครับ ผมเข้าทางนี้ครับ เปเฮากันนาพิเศษนะครับ ยามหนาวครับ เปรุ่นหนาครับ พอฤดูหนาวนะครับ ผม นี่ลมสนั่นครับ ลมพัดแรง เรามีถุงนอนนะครับทำในกับผ้าผืนน้อยๆนะครับผม นอนนะครับ ลมพัดแห้งฤดูหนาวนี่นะครับ นั่นนะครับผมถุงนอนไว้ห่มนะครับ เดี๋ยวเรานอนครับถ้าเบิ่ง พระอาทิตย์ขึ้นบื้นเสาครับ เอาละครับสองคนครับคือมื้อนี้ครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ในบื้นเท่า พอกันครับตะเวนขึ้นครับผม คือเดี๋ยวไม่มีเมฆบังครับบื้นครับ ครับผม ตอนนี้ครับ ตี 3ครับผม ลมแห้งครับลมแห้งขนาดครับ นี่ แต่ของเฮาครับ ลมมืดขึ้นครับลมแห้งครับ โอ้ ใส่ก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรานอนต่อครับผม คอยเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ
เป็นไร เนี่ยฟักเลย ฟักเจอฟักกินบ่ จานนี้
กำลังจะขึ้นครับ เมฆกับพอดีนะครับ ดีเลยครับ เอามอนิ้ว
เลย
อ๋อ
มอนั่นนะมีลายนะ
ตัวนี้เราหุงข้าวไง เดี๋ยวกับข้าวครับ ต้มไก่ใส่ฟัก เดี๋ยวเราจะรายละเอียดเลย
ไหนไปตกเลย
มาแล้ว
หนูกินเลย
กินแล้ว เอาไปดิ โอ้เดี๋ยวต้มมาก่อนครับ ไก่จะยามในจะน้อย ต้มตอนแล้วค่อยเอาฟักลงตะลัง มาฟัก อย่างนี้เราสดน้ำร้อนๆครับ โอ้โหครับหม้อต้มครับต้มไก่ครับ หม้อข้าวครับ เดี๋ยวรอ เทียมหอมเทียม หอมเนาะ กำลังเป็นทิวครับ ทิวเขา ลมพัดครับหมอกกำลังขึ้นนะครับหมอกจางนะครับ ลมพัดแห้งครับผม ถ้านิ่งตัวนี้คือจะเป็นหมอกนะครับ ตอนเช้า ที่นอนพี่เต๋ครับเปมุ้งนะครับ เปมุ้งกับเป็นมุ้งแบบหนานะครับ สำหรับฤดูหนาวครับ จะหนากว่าเปปกตินะครับ ก็มี ครับผม เปมุ้งครับ รุ่นหนานะครับ จะได้ มีเย็นหลังครับ ครับผม แต่การทั้งคนครับ แต่ละมี ถุงนอนครับถุงนอน เพื่อความอบอุ่นนะครับ ผม อยู่ได้ครับขณะนี้ ฤดูหนาวนะครับ อาจจะมี หมวกครับ วอม หมวกไหมพรม ครับถุงเท้า ถ้า คนกินหนาวแห้งนะครับผม ประมาณนี้ครับมุ้งเขาก็ไม่ต้องกางก็ได้ครับถ้ากางก็จะบังลมได้ดีขึ้นนะครับมุ้ง คืนนี้โอเคครับ พี่เตะกางมุ้งครับ ส่วนผมไม่ต้องกางก็ได้เพราะว่า พี่เตะหันข้างรับลมเต็มๆนะครับ แต่ผมนี่หันหัวขึ้นนะครับหันหัวมาทางพี่ครับ หัวหันมาพี่ ตีนหันไปพ้นครับ ก็เลยไม่ได้ปะทะลมปะเลอครับ พี่เตะปะทะลมเต็มๆครับผมโอเคครับประมาณนี้ที่นอน ที่อยู่ที่นอนเฮา ท้องหอครับกินข้าวตั้งแต่ดึกครับกินมาม่าตั้งแต่ดึก หิวอีกละ
โอ้มันแซ่บ
น้องซิมเนาะแซ่บอยู่แล้ว เร่งเดือดครับเร่งเดือด ฝักใส่แล้วเร่งเดือดเลยครับ ชิง ชิง พี่ดีครับ แม่ ต้มไก่ใส่มาฟักเฮา เสื้อมาฟัก โอ้ ไม่ใช่หมด เลยแล้ว
ว่า แซ่บกว่า
ควัน
หมดครั้ง
นะครับ น้ำไม่มีแห้งป่งเลย
ที่แบบกับเขา ที่เป็นแบบ
<laughs> จังเลยฮะ โอเค ข้างในมันจะแข็งๆอ่ะ
แนวกลาง
หลังครับแม่ เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับเธอนี่ ขึ้นแล้วครับปีนี้มาสองเธอแล้วครับวังนี้นี่ครับ ผาสหายแหลมผู้ไทย โอเคครับผม ไปครับตรงนี้เป็นจุดสูงที่สุดนะครับที่เราอยู่ เป็นลานลงมาอีกนะครับ ถึงนั้นมันบังครับ โหตลีดครับมาหัน มันบังนะครับบังวิว เราลงมาอยู่อีกชั้นหนึงครับผม มีหลายชั้นนะครับ เป็นโฮเทลลีดครับก้อนหินข้างบนครับ แหลมประดู แหลมผู้ไทย ผม นี่แหละครับโฮเทลลีดครับขึ้นไปเส้นกัน แหลมมือรีบคือเตารีดนะครับ แกก็มีว่าวไปเลยครับคลิปนี้ครับ ยอมว่าวไปเลย ครับ หัวตะลีดครับนี่ครับ หอม นอนแถวนี้ก็ได้ครับที่จริงครับ แต่ว่าวิวไม่ได้นะครับ วิวไม่ได้ครับ ตรงนี้เราเคยนอนแล้วครับตรงนี้ ไก่ยังมีท่านขันนะครับ ไก่ป่ากันครับมีแต่ร่องรอยไก่ป่าทั้งหมดแหละครับท่านครับ ลายทั้งเตอลายวันนี้ครับห้อยไก่ป่าครับ มีจะน้อยครับไก่ป่าขันครับ เข้าสู่ฤดูหนาวครับ ใบไม้ร่วงร่นเริ่มครับเริ่มร่วงร่น ใบไม้แห้งร่วงร่นเมื่อเรามาเอามันครับไก่ป่าขันครับ ฉะนั้นนะครับ ไก่ป่าขันครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มครับ <coughs> อยู่แถวผมไปไกลๆเพิ่งเริ่มขัน ไก่ป่านะครับ หอนยามมันอะไรแต่ว่าลึกครับ นี่ก็ห้อยซ่าล่ะครับ มันมาท่องเที่ยวครับเก็บภาพ ไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับ